อย่าไปใกล้ opossum นะ อย่า นะ มันมาเลียอยู่นี่เห็นมั้ย เด็กน้อยอยู่ในนั้นไหมลูก อย่าไปทำจัดแจ็ค เฮ้ยแจ็ค แจ็ค แจ็ค ไปนั่นไปนั่น อย่าไปทำน้อง ให้ baby นะ baby ด้วย โอ้มี baby ด้วยไหมในนั้นน่ะมี baby ไหมลูก มี baby ไหม แม่ไม่ได้ทำหนูนะแม่ไม่ทำหนูลูกหนูไม่ทำหนูหรอก นะแม่ไม่ทำร้ายหนูนะลูกนะ เขาไม่ตายนะคะเขาแกล้ง เพราะว่าหมาเลียเขาเลียยังไงเขาก็ไม่ตื่นเพราะว่าเขาแกล้งตายนักแสดงยอดเยี่ยม นักแสดงยอดเยี่ยมเลยนะเนี่ย